โรมัน กอนซาเลซจะป้องกันวันไหน คู่ชกจะเป็นใคร การคาดการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไร สำหรับเจ้าโรมัน กอนซาเลซ super world champion รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวนิการากัว ได้ออกเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาแล้ว ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น เพื่อเข้าค่ายซ้อม เตรียมความพร้อมที่จะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งของเขาในเร็วๆนี้ โดยแหล่งข่าวระบุว่าทางกอนซาเลสนั้นมีทางเลือกสองรายการก็คือ การขึ้นชกร่วมรายการระหว่างฮอเกลินาเลสและฮาเวียร์ฟอร์ทูนาอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทและแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเฟเธอร์เวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวโดมินิกัน ที่ทั้งคู่จะขึ้นชิงแชมป์ไลท์เวท ดับเบิลยู บี ซี ไดมอนด์ที่ว่าง หรือไม่ก็ขึ้นชกรายการในวันที่ สิบสอง กันยายนของซาอุล คาเนโล อัลวาเรสที่จะจัดขึ้นในช่วงการเฉลิมฉลองในวันรับอิสรภาพของประเทศเม็กซิโก ซึ่งตรงกับวันที่ สิบหก กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งขณะนี้ยังไม่เป็นที่สรุปว่าผู้ท้าชิงของเขาคือใคร สำหรับโรมัน กอนซาเลสนั้น แม้ว่าจะยังไม่มีรายงานออกมาอย่างเป็นทางการ แต่สื่อมวยโลกอเมริกันได้วิเคราะห์ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างกระชั้นชิด และการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในสหรัฐอเมริกายังคงดำเนินต่อไป ดังนั้นคู่ชิงของโรมัน กอนซาเลสนั้น น่าจะเป็นนักมวยที่มีถิ่นพำนักอยู่ในอเมริกามากกว่าที่จะเดินทางมาจากทวีปอื่น ดังนั้นตัวเต็งจึงเป็นโจชัวฟังโก แชมป์โลกปกติในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ มากกว่าใครทั้งหมดนั่นเอง ข่าวที่สอง อิลิกโกเมสมั่นใจ แฟนมวยจะยอมรับไรอัน การ์เซียมากขึ้น ถ้าเขาชนะลูกแคมเบลได้สำเร็จ ดูเหมือนจะให้ความสนใจเป็นอย่างมาก สำหรับอิลิกโกเมสประธานโกลเด้นบอยเกี่ยวกับคำสั่งล่าสุดของ ดับเบิลยู บี ซี ที่ต้องการให้ไรอัน การ์เซีย ดาวรุ่งไร้พ่ายในสังกัดของเขา ขึ้นชกชิงแชมป์เฉพาะกาลกับนักชกมากประสบการณ์อย่างลูกแคมเบล เป็นไฟต์ต่อไป เพราะงานนี้โกเมสมองว่าหากการ์เซียผ่านแคมเบลไปได้ ชื่อเสียงของเขาก็จะโด่งดังขึ้นไปอีกอย่างแน่นอน โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ผมตื่นเต้นมากกับคำสั่งของ ดับเบิลยู บี ซี เพราะว่านี่แหละคือสิ่งที่ไรอันต้องการมาโดยตลอด เขาอยากชกกับมวยท็อปรุ่นมานานแล้ว ซึ่งแคมเบลนี่แหละคือท็อปรุ่นที่ว่าเขาเกือบชนะฮอเก้ลินาเลสได้ด้วยซ้ำถ้าเขาไม่ถูกชกร่วงลงไปก่อน เขาคงจะชนะโกเมสให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ต ข่าวที่สาม ดับเบิลยู บี เอ ชี้การลดจำนวนแชมป์ไม่ใช่เรื่องง่าย กิลเบอร์โต เมนโดซา ประธานของ ดับเบิลยู บี เอ ได้ออกมายอมรับว่าเป็นเรื่องยากที่จะลดจำนวนแชมป์ของ ดับเบิลยู บี เอ และได้วิเคราะห์ว่าในวงการมวยคงจะยากที่จะมีแชมป์โลกแค่หนึ่งคนต่อรุ่น ซึ่งแน่นอนว่า ดับเบิลยู บี เอ ที่มีปริมาณของแชมป์มากที่สุดในสี่สถาบันหลักตกเป็นเป้าหมายหลักของการวิจารณ์แต่กิลเบโต เมนโดซาก็ได้ชี้แจงว่าในตอนนี้เขาพยายามลดจำนวนแชมป์เขากลับไม่ได้รับความร่วมมือจากทีมของนักมวยโดยเขาให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาบอกกับผมว่ามันต้องมีแชมป์แค่เส้นเดียวแต่พวกเขาไม่ให้เหตุผลที่ดีที่ควรจะทำมันพวกเขาบอกว่ามันจะทำให้แชมป์ดูไม่มีค่าแต่เมื่อเราเริ่มวางแผนจะจัดทัวร์นาเมนต์เพื่อให้มีแชมป์เส้นเดียวไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยากเข้าร่วมเมื่อเราพูดถึงการรวมแชมป์ไม่ใช่ว่าทุกคนอยากจะเข้าร่วมในทางตรงกันข้ามมวยไฟที่มีแชมป์เป็นเดิมพันจะดีกว่านักชกที่ชกในไฟที่มีแชมป์เป็นรางวัลจะชกได้ดีขึ้นการเผยแพร่ภาพก็ได้รับการตอบรับที่ดีแฟนมวยบางคนถ้าได้เห็นการชิงแชมป์โลกก็จะอยากเข้าชมการแข่งขันมากขึ้นกิลเบอร์โต เมนโดซากล่าวนั่นเอง